โอ้ย ทีก็ ไม่อยากมีผมแบบนี้เลยอ่ะ ถ้าทีก็มีทีก็จะออกไปไหนแล้วล่ะคนเดียวก็ไม่ได้อ่ะ โอ้ทีก้าทำอะไรเนี่ย โอ้ทีก้านั่งเศร้าอยู่ โอ้ยนั่งเศร้าทำไม อ่ะนี่ไงสองอย่างเนี่ยที่พี่ซื้อมาเนี่ยลองเอาไปลองดูสิว่าชอบไปไหนมีหลายลายเลยมีสองสีด้วยอืม พี่ซื้อเหลือสองอันสุดท้ายน่ะ อย่าลืมใช้ด้วยนะ อืมทีก้าเก็บไม่ออก อ่ะเดี๋ยวพี่ชาแกะให้จะเอาไหนสีเหลือง yellow โอเค อุ้ย ทำไมมันยัดเข้าไปในถุงนี่เนี่ย จะลองใส่ดูสิ มันบางไหม บางดีเทเลยค่ะแต่แต่แต่ที่ก็มองอะไม่เห็นอะ หายใจก็ไม่ออกด้วยอะไรเขาบอกให้เจาะเขาให้ต้องให้เจาะก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอโทษพี่ต้องเอาไปเจาะก่อน เราลองแกะอีกอันหนึ่งโอเคค่ะ พี่หากรรไกรก่อน อ่ะเจอแล้วทำไมพี่ไม่เอากรรไกรตัดผมแล้วพี่อุ้ยไม่เอาเอากรรไกรนี้แหละ เจาะตรงตา ตรงปากจมูก เอ้ย ทิก้านี่นี่นี่มองเห็นยังเอาแว่นออกเอาแว่นออก ทำไมทิก้าใส่ตาเอียงนะอุ้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องใส่ หืม อ่ะโอเคดีขึ้นไหม อืมก็ดีแต่ว่าคนจะคิดว่าทิกเกอร์แปลกๆไหมอ่ะ อ่ะลองเกะอันนี้เอ้ยนี่เป็นรูปปลาหมึกเอาลองดูลองดู อืม อืม <coughs> มันพี่ว่าสีเหลืองน่าจะดีสุดแล้วแหละ เออพี่ว่าหมวกก็ดีสุดแล้ว ที่คาดผมหนูอ่ะอ่ะใส่ไว้อย่างเงี้ยแหละ อืมเดี๋ยวพี่ไปนั่งเล่นก่อนนะ โอเคค่ะพี่ดิชา อืมก็ดูดีขึ้นแล้วนะ ดูจากกระจกไป เอ๊ะดูมือถือก่อนนะ อ้าว พี่แคมเขาบอกอะไร โอ้จริงด้วย วันนี้เป็นวันศุกร์ต้องมีของขวัญฟรีนี่นา เอ๊ะ งั้นเราต้องไปแล้วล่ะ นี่ทิก้าทิก้าว่าไงคะพี่นิชา น้องไปรับของขวัญฟรีให้พี่หน่อยสิ อ้าวทำไมหนูไปไม่ได้นะพี่ ทำไมไปไม่ได้น้องก็เดินได้น้องก็ไปได้แล้วเนี่ยน้องไปรับพี่พี่หน่อยนะ ทำไมพี่ทำไมพี่ไม่ไปเองอ่ะ พี่จะไปช่วยแม่ทำกับข้าวน้องไปเองสิ พี่ลืมแล้วเหรอ อืม เออ จริงด้วย เออ แม่แม่แม่ ว่าไงจ๊ะลูก แม่คะเดี๋ยวหนูมาทำกับข้าวนะคะ หนูต้องไปรับของขวัญฟรีก่อน เอ้าทำไมลูกไม่เอาทิก้าไปเองล่ะ ก็แม่อย่าลืมสิทิก้าหัวหัวหัว เฮ้ยมีฉันอย่าพูดสิ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันไหม โอ้ยมีพาไปคนเดียวไม่ได้หรอ อุ้ยไม่เอาดีกว่าไปด้วยกันเถอะ น้องใส่หมวกกันนี่เผื่อไม่มีอะไรแปลกๆหรอก ถ้าคนสงสัยอ่ะ โอ้ยก็ไม่ต้องตอบเขาหรอก อ้าวพี่คะ เออสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ ทำไมเสียงพี่แปลกๆอะคะ อ๋อ พี่พยายามดัดเสียงอะค่ะ อ๋อค่ะ ไปชั้นไหนคะพี่ ชั้นหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ ชั้นศูนย์นะคะ อ๋อค่ะ ไปกันเลย โอ้ยทีก้าก็เริ่มหนักขึ้นแล้ว ทีก้าเดินเองสิ เฮ้ยทำไมไม่ในชาทีก้าไม่อยากเดินเองอะ ก็ทีก้าตัวหนักแล้วนี่ โอ๊ย พี่นิชาจะให้ทีก้ามาทำไม เอาก็พี่อยากให้มาด้วยไง หัวเสียเวลาอีก หนูจะไปนั่งเล่นมือถือดูติ๊กตอกแล้ว แม่แม่แม่จะดูอย่างเดียวเลยนะ แทนที่ออกมาจะได้ไปซื้อกับข้าวกินได้อีกด้วย ห่วย นี่ค่ะพี่แคม เอ๊ะ น้องทีก้าคะ อุ้ย ทำไมน้องทีก้าใส่หมวก ไม่มัดผมจุกแบบสวยๆเลยล่ะคะ เออ เอออืมคือว่าหนูอยากใส่หมวกอะค่ะ อ๋อ คือคือแดดมันร้อนนะคะ อ๋อเหรอคะ น้องลองเปิดให้พี่ดูได้ไหมอะคะ พี่แคมสงสัย เออ เออ น่าจะจะจะไม่ดีนะคะ โอ้พี่พี่ที่แคมป์คะอย่าเปิดเลยนะคะหนอหนอหนออย่าเปิดเลย ทำไมล่ะคะ มันก็น่าจะเหมือนผมปกติของทีก้าละค่ะ ฮะอะไรนะ ทีก้าว่าน่าจะเหมือนผมปกติของทีก้านะคะ แล้วทีก้าก็ใส่หมวกอะค่ะ อ๋อ พี่ขอเปิดดูนะคะ เออเออเออไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ อุ้ยอุ้ย อายจุง น้องทีก้าคะน้องทีก้า แอบเล่นเหรอคะ พี่ก็ว่าแล้วว่าน้องแกล้งพี่ <laughs> ใส่หมวกเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> เออเออเออพี่ไม่คิดเลยเหรอคะว่ามันเป็นของจริงอะ ของจริงเหรอคะพามาอีกรอบ อุ้ย อุ้ย ของจริงจริงด้วย คนนุ่มฟูเหลือเกิน อ่าพี่ว่าใส่หมวกเหมือนเดิมแหละ พี่รู้แล้ว พี่ไม่อยากรู้อีกต่อ โอ้ยโอ้ยจีก้าไม่เป็นไรหรอก พี่คะคะอย่าบอกใครนะคะ คำว่าไม่บอกใคร อย่าบอกใครแปลว่าต้องบอก แต่พี่แคมจะไปบอกคนอื่นให้เองนะคะ รับทราบ โอเคค่ะอะเจ้ย เออ น้องกดเลยเดี๋ยวพี่กดตาม เอา มีกี่อย่างเนี่ยหนึ่งสอง อ่านี่ของทีก้านะนี่ของมินิชานะ อุ้ย พุตเตอร์นั่งมาเป็นลูกดอกไม้กรบกริบ อุ้ยของทีก้า โอ้ยมาของทีก้าได้ของดีจังเลยอ่ะ เป็นเหมือนเป็นบาทนะพี่นิชา อุ้ยจริงอ่ะ ก็ดีสิงั้นเราเอากลับบ้านดีกว่า เอ๊ะพี่มันเลยเวลาแล้วนะคะ มันก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะอุ๊ยกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ใครกดของขวัญฟรีแล้วได้สองอย่างนี้มากอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ